มันเดย์ครับมาในเสื้อสีเหลืองครับ เหลืองคาดดำเกงดำครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยแม่ค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อะถ้าได้มันเดย์วันนี้ ลงสนามเนี่ยมาอยู่แค่6 คนครับ
ครับ ครับเราบ้านเลข7นะคะ อ้าวทำไมมี7 20ด้วยอะคะ ฮะ นี่ไง5,000
ยาวมาโอ้โห
ไปเดะครับมันยอมมั้ย เออไปเตะเดี๋ยวถามมาดิ ถามพวกมันดิ ใครวะ มันเดินไปบ่อยโวได้ให้โวมันคุยหน่อย
ประตูขึ้นมานะครับ ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ ยังไม่มีทีมไหนทำบอลมาเลยนะครับ
สตาร์ทมาตอนนี้แม่แค่6 คนเองครับทางด้าน มันเดย์ครับ แต่หลบไปได้ลูกนี้แล้วล็อกอีกทีหนึ่งก็เข้าทางทางด้านตั้มเลยครับ แล้วบอลก็ออกครับแม่ ใจเย็นไปนิดนึงเลยทางด้านตั้ม ใจเย็นเกินไปบอลก็เลยออกข้างครับ เขี่ยแล้วหาจังหวะยิงไม่ได้ครับลูกนี้คืนมาตั้งที่กองหลังอีกทีหนึ่งแล้วแหวกไปตรงกลางได้เอาสวยครับ ดีไปทางด้านขวา สวนขึ้นมาเลยทางด้านปั๊ม หลอกไว้หนึ่งทีแล้วเปิดไปลูกนี้จะให้ทางด้าน ข้างหน้าเนี่ยเป็นทางด้านอาร์แล้วโหไม่ถึงนะลูกนี้
ตอนนี้หลุดขึ้นมาแล้วครับ
เอามาทางด้านแชมป์ดึงไว้ลูกนี้ทางด้านขวามีเพื่อนรออยู่ครับเปิดไปแล้วแม่นทีเดียวครับ
ยังได้บอลอยู่ครับ
ผ่านไม่ผ่านตรงกลางแล้วแม่ทางด้านตั้มนี่ตัดได้ครับแล้วสวนขึ้นมาเลยครับตั้ม แทงไปตรงกลางดื้อๆก็ไม่ผ่านครับเอาแล้วตัวผู้เล่นคนที่7ครับลงมาเพิ่มเติมครับลงมาช่วยครับทางด้าน
ผมคนอื่นนะฮะ
มันเดย์ครับมาแล้วครับ
เมาอะไรบ้า 4-2 เอง เอาล่ะ ยังไม่ทันเตะเลยกินก่อนแล้วหัวหน้าทีม
อ๋อตอนนี้7 คนต่อ 7 คนเท่ากันแล้วครับ
ผมยศได้บอลลูกนี้
ทำชิง 1-2 ลูกนี้แล้วไม่ผ่านทางด้านดองครับเปิดยาวไหมลูกนี้ก็ยาวไปเลยครับ
สีเขียวครับ
เกมหยุดไปสักพักนึงครับเดี๋ยวดูผู้สาวตัวนะครับ
เสื้อชมพูนะฮะ เสื้อชมพู อาจจะ
เดี๋ยว ใจเย็นนิดนึงครับแม่เกมหยุดไปแล้วให้ผู้ตัดสินเนี่ยเป็นคนเป่าเริ่มเกมครับ
โดนนำไปแล้ว1-0นะฮะ
ปั๊มมาให้ตั้มตรงกลางครับข้างหน้าทิ้งทางด้านปลายลูกนี้เปิดไปก็ยังไม่ผ่านครับ ถ้ากาดแล้วได้เป็นลูกน่าจะเป็นลูกเตะมุมเลยครับลูกนี้
สวนนี้คุณจะเล่นอีกไหมโอ้โห
เปิดไปลูกนี้ไม่ถึงครับเป้าหมายเนี่ยจะให้ทางด้านปลายครับ ดีดมาทำชิ่ง 1-2 เอาครับหลุดไปทางด้านขวาสวยสับเท้าลงหนึ่งที แชมป์มาตรง ซ้ายเนี่ยชื่อเนี่ยเป็นทางด้านบอยครับ
เปลี่ยนตัวครับ
ยังหลอกล่อแล้วป่าเองได้ครับแม่สุดท้ายเนี่ยจะให้ทางด้านข้างหน้าก็ผ่านทางด้านดองครับ
ลูกนี้ร่างกาย ลูกคอร์เนอร์ครับผมผู้สาประตู
เปิดทะลุขึ้นมาไม่ผ่านโดนตัดสวนขึ้นมาปลายตะวันลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำด้านทีมเพียบครับ
ก็เหลือ 1-0นะครับเป็นทีมหลักเลยนะฮะ
1-0ครับ จังหวะ หลุดขึ้นมาแล้วก็แปไปเปลี่ยนทางง่ายๆเลยครับทางด้านปลายครับ
มาลูกนี้ แตะขวามา แต่ว่าจะตีลูกออกข้างนะครับ เริ่มเดินแล้วครับ แต่ถ้าเราจะไม่ไหววิ่งไม่ไหวฮะ โอ้ 4ได้เลยครับ
สามข้ามมาไม่ผ่านครับ บอยทำชิ่งมาทางด้านบิ๊ก
โอ้ยใจเย็นก็ดีนะฮะ10-2
ดีดยาวมาก็ถึงมือผู้รักษาประตูเลยครับ
เป็นกองหลังที่ดี
เกมเนี่ยตามหลังแค่ลูกเดียวทางด้าน มันเดย์ยังมีโอกาสเอาแล้วสกัดแย่งขึ้นมาได้ครับบิ๊ก
อันนี้คือตรงเดียว
ไอ้ด้านบอยล็อกผ่านไปตรงกลางแต่อีกทีหนึ่ง แล้วแปะลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบว่าขูดจังหวะทำขึ้นมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วด้วยนะทางด้านบอย
คุณหลงได้นะครับแล้วเดินจับ
ตามมาปลายลูกนี้หลุดมาถึงอ้ำแปะสวนก็ไปลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบอีกครับ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวตอนนี้โอ้โห
เล่นสั้นๆกันขึ้นมาตอนนี้อยู่ตรงกลางตั้มดีดให้ปั๊ม จ่ายขนานขึ้นมาข้างหน้าคั่วไปลูกนี้ก็ไม่ทันนะโอ้โห
แย่
บอลค่อนข้างจะแรงครับ
ขึ้นมาคนเดียวเลย
แชมป์ให้มาทำชิ่งกับบิ๊กแชมป์อีกทีครับ ดีดออกไปทางด้านขวาลูกนี้สุดท้ายได้บอลออกไปก่อนแล้วครับ ไป ไม่ผ่านนะครับจังหวะจะสวนกลับครับดองยังสกัดได้อยู่แชมป์ มันเดย์แชมป์ลูกนี้ดีดมาได้ครับบอย ดีดออกไปทางด้านขวาได้แล้วลูกนี้โดนสกัดออกด้านข้างไปก่อนนะครับ บอลยังไม่เคลียร์ตูมเดียวทิ้งไปเลยครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ
ไม่ไหวแล้วแหละที่จะตรงนี้ยิง หนึ่งคือตรงนี้โอ้โห
แชมป์เปิดบอลมาขนาดริมเส้นไปทางด้านขวาครับ ตรงกลางเนี่ยมองหาเพื่อนไม่มีใครขยับเข้าไปเลยครับ แล้วเล่นเร็วแล้วอาร์ม ให้มาตั้ม เปิดขึ้นมาปลายลูกนี้ติดยังโดนสกัดทิ้งได้ครับกองยังตามมาเก็บช่วย ให้ทางด้านเพียบอีกครั้งครับแล้วได้ครับปลาย ยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับแล้วสวนมากครับตอนนี้มันเดมาทางด้านซ้ายบอยซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห เอาครับเนี่ยเป็นทางด้านตามเนี่ยมองว่าเป็นลูกฟาวล์แล้วครับ เอาเป็นฟรีคิกครับนอกกรอบครับระยะเนี่ย ได้ลุ้นเลยครับแต่เหลี่ยมเนี่ยมันต้องบอกว่า ค่อนข้างจะมุมมันค่อนข้างอับไปนิดนึงครับ เขี่ยแล้วยิงลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ครับ โอ้โห ยังไม่ผ่านบล็อกครับ 3-4 คนช่วยกันบล็อกได้นะนั่นเพียบ บอย ยิงลูกนี้ก็ยังปัดแล้วก็ยังตามเก็บจังหวะ2ได้ครับทางนั้นเต้ ปั๊มมองเพื่อนแล้วตอนนี้ น่าจะเปิดยาวมาข้างหน้าลูกนี้ก็ ไม่ดีครับ สองเนี่ยคือบอลเนี่ยมันออกไปก่อนแล้วครับเนี่ย
อยู่ที่1-0นะครับ เปิดเข้ามาแล้วโอ้ย
เปิดยาวมาแล้วตบลูกนี้แม่เป้าหมายนะอาร์ม แล้วบอลมาไต่เส้นเนี่ยจังหวะนี้ยังไม่ออกด้วยครับเอาบอยสับเท้าโยกมาตรงกลางได้อีกทีครับ เขี่ยเพื่อนบิ๊กแต่งหาจังหวะยังไม่ได้ยิงอีกครับโอ้โห น่าเสียดายครับลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้เป็นลูกฟาวล์ด้วยครับนั่นบิ๊ก ปลายตะวันลูกนี้เสาสองเนี่ยต้องตามไปเก็บมันไม่ได้อะทางด้านปั๊ม
ลูกนี้สวยงามมากนะครับ
เปิดมาใหม่ทางด้านซ้ายบอย มันเดย์เนี่ยตอนนี้ตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวผ่านไปตรงกลาง ยังแต่อ้อมไม่เอาอีกทีครับ เลี้ยงเนี่ยขวางสนามเลยแล้วจากซ้ายไปขวาแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ยังชันแหลวแล้วได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับ แหย่เท้าเข้าไปพยายามจะเล่นบอลทางด้านอาร์ม
ครับสวนกลับมาครับ
กลายเป็นสกัดแล้วไม่ดีครับเกือบไปครับ เตะมุม แล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดบล็อกครับได้ครั้งครับปิ๊ก สากาดทิ้งออกข้างไปเลยครับทางด้านตั้ม ชัวร์ลูกนี้เอาชัวร์ไว้ก่อนนะนั่นตั้มครับ
กรรมการก็อยู่ ไม่เห็นก็ต่อที่ลุยเลย โอ้ สนามนี้ ตำรวจก็เข้าข้างตำรวจ ตำรวจเนี่ยตำรวจเมื่อไหร่มันจะพูดสี่แยก
ตรงกลางแล้วไม่ดีแล้วลูกนี้ ควบมาก็สุดท้ายไม่ทันนะได้ลูกทุ่มครับ
หาไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหคนใหญ่เลย
เอาหมดแล้วบอล อยู่ข้างสนาม อยู่หลังโก ไหนวะเล่นอะไรอยู่ข้างตะข่าย
2 ประตู
พยายามจะเปิดทะลุไปตรงกลางเนี่ยไม่ผ่านนะครับ
ประตูต่อ โอ้อยู่
ปลายพิงได้เอาจังหวะจะสวนกลับบ้างตอนนี้เพียบ โอ้โหแล้วทำช้ากันแล้วครับ อยู่ที่บอยลูกนี้จะดีดไม่ผ่านทางด้านดองครับ
เนี่ยบอลอยู่เนี่ย มันอยู่ตรงพวกไอ้นั่นอ่ะ ในสนามต้องเข้าไปเอาอ่ะเดี๋ยวรอพักครึ่งแล้วกันนะ
แต่หลบไปได้ครับตั้มโอ้โหแล้วลูกนี้ โดนสกัดเนี่ยล้มกิ้งไปเลยครับ แต่เนี่ย น่าเป็นใบเหลืองแรกเลยครับ
ใช่ครับก็เป็นผู้เล่นของทางด้านมันเดย์ครับโอ้จังหวะเมื่อสักครู่ไปเรียกว่า เบรกเกมไปเลยครับจังหวะที่ตั้งครับโอ้โหเรียกว่าถ้าหลุดไปได้โอกาสที่จะทะลุเข้าไปถึงการจบประตูเนี่ยมีครับแม่เพราะฉะนั้นผู้ตัดสินก็มองว่าจังหวะต่อไปมันค่อนข้างจะสำคัญครับแล้วก็ให้เป็นใบเหลืองกับผู้เล่นของทางด้านมันเดย์ครับโอ้ตั้มมีอาการบาดเจ็บเลยครับตอนนี้นะดูไปเสียจังหวะฟาวเมื่อสักครู่ครับโอ้แล้วก็เรียกว่าอาจจะยังเล่นต่อไม่ไหวตอนนี้ต้องเปลี่ยนเอาทางด้านแท็กครับโอ้โหเอาแท็กลงมานี่ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยครับ แท็กนี่ช่วงนี้กำลังเนื้อหอมเลยครับ ปั๊มกระโดดออกมาทางซ้ายครับแท็กมาลงมาใหม่ครับเรี่ยวแรงยังสดอยู่ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดอง ตรง มองข้างหน้าแล้วไหลทะลุช่องมาที่ปลายลูกนี้เก็บได้ครับแม่แล้วต่อส้นจังหวะสุดท้าย ต่อข้างครับ แล้วเปิดย้อนหลังกลับมาแถวสองอาครับเก็บได้ครับเพียบดองครับ มองไกลแล้วชิปลูกนี้ชันแล้วยังได้ครับแท็ก ไปต่อจัดโอ้โหจะพยายามจะใช้ความเร็วถ่ายริมเส้นลูกนี้มา จังหวะสุดท้ายไปไม่ได้ครับ แล้วจะล็อกหลบดูครับเจอกับปายนี่เร็วกว่าครับปาย ตรง ให้ลูกนี้ไม่ถึงทางด้านอาร์มครับจังหวะสอง หลุนอีกทีหนึ่งอาร์มตวัดตามน้ำลูกนี้ไม่มีอะไรตรงนี้อ้าวแต่จับบอลไม่ดีมันเดต้องช่วยกันสกัดทิ้งครับข้างหน้านี่ตอนนี้ไม่มีใครแล้วสำหรับมันเดย์ดูว่าถอยลงไปเล่นเกมรับกันหมดครับ จังหวะสองเป็นของเพียบแล้วแท็กโยนมาโอ้โหนี่จังหวะนี้ตรงกรอบด้วยครับโอ้มันจงปั่นเลยครับแล้วก็จะมีการ เรียกว่า อยู่ในช่วง5 นาทีสุดท้ายตอนนี้นะเป็นเทียบครับเริ่มจะทำเกมรุกได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากนำอยู่1-0ครับ corner kick ทางด้านซ้ายครับ เล่นสั้นครับแท็กให้ย้อนกลับมา 1-2 แท็กอีกครั้งหนึ่งแต่งเข้าขวาแล้วโอ้โห จังหวะยิงนี่โดนเข้ามา pressing เร็วครับแล้วก็ทำให้ยิงลำบากครับจังหวะสุดท้ายเป็นแค่ลูกตั้งเตะจากปากประตูครับ จะมีการขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับของเพียบครับไปให้สัญญาณมาที่ข้างสนามนี่รออยู่อีกคนนึงเป็นตีครับ จะเอาตีลงมาตามตำแหน่งเล่นคนละตำแหน่งกับปลายครับ ลงมาน่าจะเล่นเป็นปีกขวาครับ ลงมาเล่นริมเส้นเลยครับตีครับสองประการหลังนี่เรียกว่ายักษ์ใหญ่เลยครับ บอยดูครับ
ครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
นี่เรียกว่าเป็นตัวความหวังของมันเดเลยครับบอยครับ
เริ่มจะมี
เปิดไม่ดีจังหวะนี้อาร์มดักกลับมาได้ครับแปะสั้นๆมาปั๊มมองไกลครับแล้วแทงโอ้โห แม่จังหวะนี้จะแทงทะลุช่องครับเกือบถึงครับ ยังดักได้สวยครับหาทางขวาครับมาเดเปิดเปลี่ยนแกนโอ้โหแต่ก็ลึกเกินไปตรงปล่อยออกหลังไปเลยครับเอาเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
ทีมของเทียนจะตีแตกได้หรือเปล่าดูนะฮะ
ตั้งเตะจังหวะนี้ให้เร็วทันทีครับเพียบแท็ก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ น้อง ค่อยๆเซตแล้วตอนนี้เพียบนานๆเพียบนี่จะครองบอลเซต เกมลุกใส่คู่แข่งครับ ส่วนใหญ่ในเกมของเพียบจะไปเน้นเกมรับแล้วใช้จังหวะ counter attack ครับแต่วันนี้ดูครับ เรียกว่าลูกเกมนี่ค่อนข้างจะเป็นต่อเดียวครับแล้วก็บวกกับสกอร์ที่พวกเขานำอยู่ครับ1-0ครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ แล้วจูโหหลบมาได้สวยหน่อยนี้เข้าในมาข้างหน้านี่มี2คนครับมันเด ไหลทางซ้ายมาที่บอยครับ ดูครับปางอยู่เอาแล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังนี่ฟาวชัดเจนครับ การจะหยุดบอยตัวต่อตัวเหมือนบางทีเอาไม่อยู่ครับต้อง ทำฟาวครับหลายๆครั้งครับผู้เล่นของเพียบครับ เรียกว่าตัวต่อตัวนี่ผ่านได้เกือบตลอดครับสำหรับทางด้านบอยครับของมันเดตัวความหวังเลยครับของพวกเขาครับ ไปคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอล2คนครับมันเดย์ ปั่นโค้งเสาแรกแล้วโอ้โหน้องครับมาไปขิดทิ้งออกมาจังหวะสุดท้าย โอ้ต้องชมครับมารถถังฝั่งคนครับจังหวะนี้ โอ้ยังงงทิ้งออกมาได้ครับช่วยเซฟไม่ให้เสียประตูแล้วจังหวะสุดท้ายชันแลบบอยแล้วตามไปเล่นลูกนี้แซงเห็นครับบอย จับแล้วเตะอัดจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นเตะจากปากประตูโอ้โหแม่ในบอลสุดท้ายไปชันแลบครับตีก็อ่านออกครับว่าผู้เล่นของมันเดย์จะเตะอัดครับเรียกว่าไปชันแลบจังหวะสุดท้ายมันเดย์ออกไปครับให้เร็วมานาทีแท็ก โยเข้าในมาสวยครับหลบมาหนึ่งแล้วแทงต่อบอลสุดท้ายปั๊มกันอาร์ม จังหวะนี้ดูว่ามันเดย์ยังไปเก็บกลับมาได้ครับตั้งกันใหม่ครับ ให้ตรงกลางมาสวยบิ๊กแปะออกมาทางขวาอาร์ ไหลทะลุช่องมาบิ๊กยิงแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ 5-1-2 มันสวยครับมันเดย์จังหวะนี้ครับนี่มันเจาะเข้าไปในพื้นที่อันตรายไม่ได้ครับต้องพยายามยิงจาก แถวสองครับ ได้มาแล้วใช่ไหม เอาเหรอ
ลูก
น้องให้ตัดตรงกลางมาสวยครับปั๊ม
ไปที่โก
ตี
โตยาว
แหมนั่งขวาจะไปเล่นลูกนี้ยากไปหน่อยครับดักกลับมาได้บิ๊กเอาแล้วคืนหลังโอ้โห จังหวะนี้เพื่อนเล่นยากโอ้โหแต่เอาตัวรอดไปสวยครับ แล้วเปิดไม่ผ่านครับเราดักได้ครับปั๊ม
โอ้โห
ตรงกลางของพี่ครับผู้จะให้ลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนครับแล้วต้องสวยกลับมา 3-4 คนครับมันเดบอยครับต่อส้นมายังได้อยู่ครับแล้วโอ้โหจะไปไหลคืนอีกทีนึงเอาติดแขนลูกนี้ชัดเจนครับน้อง ยังจะไปเถียงผู้ตัดสินว่าแขนแนบลำตัว แนบตรงไหนจังหวะนี้ ไปฟรีคิกครับโอ้โหระยะถือว่าตรงนี้นี่บอยถนัดเลยครับ หรือไม่ก็บิ๊กอีกคนนึงครับยืนที่บอล2คนครับของมันเดย์ครับจะลองหรือเปล่าครับบิ๊ก กำแพงนี่โอ้ยัดมา3เลยครับสำหรับเพียบครับวิ่งมาบิ๊กยิงปั่นซ้ายค่อยลูกนี้ ไม่ผ่านครับจังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มด้านขวาครับ ภูมิยัดเข้าในมาดองโอ้โหเคลียร์ลูกนี้ บอลโด่งแล้วตกมานี่เอ้า ยังไม่ออกด้วยครับโอ้โหยังอยู่ในสนามจังหวะนี้ยังได้ครับเปิดชันแลบออกหลังหรือเปล่าครับ โอ้ยังไม่ออกครับแต่เปิดขึ้นมาก็ไม่มีใครครับเพียบเวลาจริงหมดแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บแหวกมาสวยแล้วตรงกลาง2คนหา ไปทางซ้ายลูกนี้อารับสุดเส้นโอ้โหจังหวะจะเปิดกลับมาไม่ได้ครับแต่ยังเร็วครับเตะทิ้ง จะเป็นลูกทุ่มแล้วตอนนี้กดดันต่อเนื่องเลยครับ โอ้ขอโทษเพื่อนด้วยครับจังหวะนี้ชัดเจนครับ
แต่ก็แข่งกันนะฮะ